สวัสดีค่ะ มาพบกับมีนอีกแล้วนะคะ วันนี้มีนจะมาแกะกล่องคอลลาเจนตัวใหม่ และมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือคอลลาเจน Gyulcollagen นั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคอลลาเจนกระปุกชมพูกันมาบ้าง ซึ่งมีนได้รีวิวไว้เมื่อปีก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะของ Lemona Gyulcollagen เขาบอกว่ายังใส่ส่วนผสมเข้ามาอีกเยอะมาก เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูเลยค่ะ กระปุกนะคะเป็นกล่องกระดาษสีแดงนะคะ มีความพรีเมียมขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ ก็มีฉลากด้านหลังกล่องนะคะ แล้วก็จะมีบอกส่วนผสมต่างๆ เป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นโลโก้ใหม่นะคะของคอยค่ะ สวยมากเลย ด้านล่างก็จะบอกวันหมดอายุนะคะ วันที่ 19 เดือน 8 ปี 2022 ค่ะ ปริมาณคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ 25% ก็คือ 500 มิลลิกรัมนะคะ และวิตามินซี 6% ซึ่งเพิ่มมาจากเดิมนะคะ เป็น 120 มิลลิกรัม ทั้งหมดมี 60 ซองนะคะ กระปุกนี้นะคะ ถ้าเกิดมาตอนแรกเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ติดตรงข้างนี้นะคะ สองข้างเลย แล้วก็มีได้แกะออกแล้วนะคะ เปิดออกมานะคะ เราก็จะเจอกับซองคอลลาเจนนะคะ แพ็คมาแบบนี้ค่ะ จะคล้ายๆแบบซองเดิมนะคะ ตรงนี้ก็ยังบอกวันหมดอายุนะคะ ที่ตรงกับด้านล่างของกล่องนะคะ ที่เราดูกันเมื่อกี้นะคะ ซึ่งแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นคอลลาเจนซองเล็กๆแบบนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 10 ซองนะคะ คอลลาเจนซองนี้นะคะ จะมีคอลลาเจนและก็วิตามินซีนะคะ ทั้งหมด 2 กรัม อยู่ในซองนี้เป็นแบบผงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เป็นแบบ easy cut นะคะ ก็คือเราสามารถฉีกได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้กรรไกรนะคะ เมื่อฉีกเสร็จแล้วนะคะ มีจะให้ดูด้านใน นี่ค่ะ เป็นผงสีขาวๆแบบนี้นะคะ ผงละเอียดมากเลยค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวคอลลาเจนนี้นะคะ เป็นส่วนผสมใหม่ที่เขานำเข้ามาจากอิตาลีนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมเลย สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ที่มีโมเลกุลเล็ก รุ่นนี้นะคะ เขาจะดูดซึมได้ไว แล้วก็ดูดซึมได้ง่ายกว่ารุ่นเดิม ซึ่งจะช่วยบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันด้านหลังกล่องนะคะ ซึ่งมันเป็นภาษาเกาหลีนะคะ มีนก็พออ่านออกได้อยู่บ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ คือเขาจะมีคอลลาเจนเปปไทด์จากอิตาลีนะคะ ปริมาณ 500 มิลลิกรัม วิตามินซีนะคะ ทั้งหมด 120 มิลลิกรัม แล้วก็มีสารสกัดอะโลเวล่า วิตามิน mineral นะคะ แล้วก็มีไฮยาลูรอน แล้วก็เลมอนนะคะ ตัวคอลลาเจนนะคะ เกรดพรีเมียมจากอิตาลีเนี่ย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสารสกัดเพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ลดริ้วรอยจุดด่างดำ และเมื่อมาคู่กับคอลลาเจนก็จะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนได้ดีขึ้นค่ะ เขามีวิตามิน mineral นะคะ ก็จะช่วยเติมวิตามินแร่ธาตุในร่างกายค่ะ มีอะโลเวราจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ มีไฮยาลูรอนจะช่วยกักเก็บน้ำในผิว ให้ผิวดูอิ่มฟูและอ่อนเยาว์ และสุดท้ายมีเลมอนนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มรสชาติของคอลลาเจนนะคะ ทานได้ง่ายขึ้นและไม่คาวเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ เน้นเรื่องผิวมากๆเลยค่ะ ซึ่งปริมาณการทานต่อวันนะคะ ก็ทานวันละ 1-2 ซองนะคะ จะเป็นตอนท้องว่างนะคะ หรือว่าจะเป็นก่อนนอนก็ได้นะคะ 1 ซองนะคะ เขาจะมีทั้งหมดอยู่ 2 กรัมนะคะ ซองเล็กๆที่ฉีกทานได้ง่าย ด้านในเป็นผงสีขาวจะเทใส่ปากเลย หรือว่าจะชงกับน้ำดื่มก็ได้ แต่ถ้าให้มีแนะนำนะคะ ก็จะเป็นเทใส่ปากแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆก็ง่ายดีค่ะ หลังจากที่มีนได้ลองทานดูแล้วนะคะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ แรกๆก็จะรู้สึกได้ว่าจับไปที่ผิวนะคะ แล้วก็มีความนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ผิวจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นด้วย แต่ไม่ถึงกับขาวมากนะคะ เพราะว่าเดิมทีมีนเป็นคนขาวอยู่แล้ว แต่จะไม่หมองลงถ้าไม่ตากแดดบ่อยๆ ซึ่งมีคิดว่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ทานแล้วผิวมันจะค่อยๆดีขึ้นมากกว่าค่ะ กระปุกนี้นะคะมีทั้งหมด 60 ซองนะคะ ทานวันละ 1-2 ซองก็จะได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วแต่บางคนนะคะ ราคาขายที่ออนไลน์ตอนนี้ก็ประมาณ 500-600 บาทค่ะ ซึ่งราคาแล้วแต่แต่ละร้านด้วยนะคะ หากใครสนใจอยากลองทานดูบ้างก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Vita Vita C เลยนะคะ สำหรับวันนี้มีนต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า หากใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ